สนับสนุนโดยยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮียันฮีวิตามินวอเตอร์
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวพุธที่ 30 เมษายนนะคะ อยู่กับคุณเอกลักษณ์ดิฉันธนันนภัสคุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องใหญ่อุบัติเหตุแถวแถวทางเข้าโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงรถชนกัน แล้วพอหันไปดูเนี่ยเห็นแวบๆเดียวว่าน่าจะเป็นรถเบนซ์หรูเลย แล้วก็พุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์คนที่ล้มเจ็บอยู่กลางถนนคือคุณนาทีนะคะ ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านบอกเอ้าไม่รู้แหละช่วยคนเจ็บก่อน แต่ในขณะมาคุณผู้ชมคะคดีนี้ก็เหมือนกัน เขาบอกผู้เสียหาย 15 คดี 15 ท้องที่แจ้งความแล้ว จับไม่ได้สักที พอร้องกันจอมพลังปุ๊บ จับได้เลยจอมโจรนินจาจำได้ไหมคะชอบไปซื้อพวก อิเล็กทรอนิกส์อะโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ พอนัดเจอกันตอนนั้นทำทีเหมือนเป็นไรเดอร์ไปขอดูเสร็จแล้วปุ๊บพุบพุบโผรีบหนีไปเลย ล่าสุดวันนี้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวที่ห้องพัก ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยไม่มีใครอยู่หรือเปล่าวะ แต่สังเกตเห็นใต้พื้นเตียงผิดปกติ ไปนอนอยู่ตรงนี้จริง ๆคำถามคือนอนอยู่ได้ยังไงทำไมเอาแผ่นไม้ปิดตัวเองได้ขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีคำตอบค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่2เท่า อร่อยถึงเนื้อ หอม อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
ไซส์เปิดมุมมองให้เราเห็นโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร vivo V50 มาพร้อมทุกกล้องมาตรฐานเลนส์ไซส์ด้วยโหมด Live Photo คุณจะไม่พลาดช่วงเวลาสุดพิเศษ vivo V50 Zeiss Portrait So Pro
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
เมื่อมีอาการปวด เลือกไทเลโนล 8 ชั่วโมง พาราเซตามอล 650 มิลลิกรัม เม็ดยา 2 ชั้น ตัวยาชั้นแรกจะแตกตัว จากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆ แตกตัว ช่วยบรรเทาอาการปวดนาน 8 ชั่วโมง เรื่องอาการปวดวางใจไทเลโนลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี 3 ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน เซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
เราพัฒนารองเท้าแตะเพื่อมนุษย์มาเนิ่นนานจนได้ กล้าแตะ
ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
เนื้อคู่หนูเป็นใครคะ
Soulmate ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ soulmate ของการไอคือโซแม็ก
โซแมกมีคาร์โบซิสเตอีนละลายเสมหะขับออกง่าย
บรรเทาไอใช้โซแม็ก
อ่านฉลากก่อนใช้ยา
อีกไม่นาน ดวงอาทิตย์จะขึ้นมาใหม่ อีกไม่นาน แสงเทียนจะดับไป อีกไม่นาน เธอจะหายเศร้าและเสียใจ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
เรื่องถ้าไม่ถึงกันจอมพลังก็ปิดยากเหมือนกัน ชาวบ้านก็พูดกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีเคสโจรนินจาจินนินจาเนี่ยคือว่าพลุบพลุบเดี๋ยวพลุบเดี๋ยวโผล่มาแบบรวดเร็วใช่ไหมแล้วมีผู้เสียหายคุณผู้ชมคะส่วนมากเขาจะไปโพสต์ขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ